สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าธาตุลมในปักหลังของเดือนกรกฎาเดือนนี้นะคะ มาพร้อมกับสายฝนเลยนะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย พลังงานนี้หมอบอกว่าเป็นพลังงานรวมล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงของผู้ใดไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นเป็นของเรานะคะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้เป็น vice versa ได้เช่นกัน คืออ่านสลับกันนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยนะคะ ได้7ถ้วย นะคะ7ถ้วยคือการนะคะ ความรักที่มันเหมือน เราสร้างฝัน เราเหมือนเรามีความฝันความหวังอยากจะสร้างอนาคตอยากมีความรักที่ดีๆนะคะ หรือไพ่นี้ เขาเรียกว่าเราไปเจอใครก็ได้ที่เขาอาจจะเป็นตัวเลือกของเรา หรือเราเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคน friendly มีตัวเลือกเยอะนะคะ ต่อมาคือสี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็คุณอาจจะคุยกับ คือ The Moon นี่ชาวมีนลัคนามีนนะคะ King ถือถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ และก็สองไม้เท้าเป็นการรอคอย รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ จากไป หรือว่าพลังงานของวิบากกรรมมี2 choice ให้เลือกก็ได้1เหรียญคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ1เหรียญเป็นธาตุดินกันย์พฤษภมังกร1ถ้วยก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติ คนแดนไกล ต่างจังหวัดต่างอายุได้ด้วยนะคะ Queen of Swords ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ และ5ถ้วย คือบ่งบอกสถานการณ์คุณเห็นไหมคะไพ่พวกนี้นะคะ5ถ้วยคือ เรารู้สึกว่าเสียอกเสียใจ อะไรอาวรณ์นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ The Sun นะคะ ที่เราไม่มองสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ หมอว่าชาวธาตุลมอาจจะมีตัวเลือกมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ แต่คุณอาจจะไม่มองใคร มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ เหมือนคุณเลยสองไม้เท้า มันเป็นการรอคอยนะคะ รอที่จะติดต่อ รอที่จะสื่อสาร รอที่จะคุย รอที่จะเคลียร์ได้หมด The Hermit ชาวกันลัคนากัน คือฝั่งเขาคือความนิ่ง ความเงียบนะคะ คิดทบทวนในความรักความสัมพันธ์ และ Knight of Swords นะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน 10เหรียญ 3ดาบ Queen ถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Star ชาวกุมลัคนากุม มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ฝั่งเขามันเหมือนว่า มันมีการขัดแย้งนะคะ ของความทะเลาะกันนะคะ ความมีอีโก้หรืออารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันเอาแต่ใจก็ได้3ดาบ คือเป็นไพ่ของคนที่เสียความรู้สึกเสียใจนะคะ บางคนเขามีความเซนซิทีฟนะคะ พูดอะไรอาจจะเสียอกเสียใจทิ่มแทงหัวใจกันก็ได้ หรือเป็นวิบากกรรมของรักสามเศร้านะคะ ตอนนี้เหมือนเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือเขาคุย กับคนที่อยู่ใกล้ตัวคนที่ทำงานเพื่อนในโลกออนไลน์ เพื่อนในสายงานของเขาก็ได้นะคะ หรือตอนนี้เขาอาจจะโดนเทโดนทิ้งนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ ฝั่งเขาเหมือนเขาเทใครหรือเขาตอนนี้เขานิ่งเงียบอยู่ในมุมของเขาเพื่อคิดทบทวนนะคะ มาดูฝั่งคุณนะคะหมอเห็น ไพ่พวกนี้ขึ้นมาคุณอาจจะคุยกับคนทางไกลคนต่างชาติต่างจังหวัดได้ด้วยคนต่างประเทศนะคะ1เหรียญหมอเห็นคุณนะคะ ชาวธาตุลมคะคุณอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆคนที่อยู่ทางไกลต่างชาติเป็นทำงานในสายการบินเป็นแอร์เป็นสจ๊วตได้หมดนะคะสถาปนิกอะไรก็ได้หรือคนออกนักออกแบบนะคะหรือคนที่เกี่ยวกับการเดินทางขนส่งได้หมดหรือต่างชาตินะคะเป็น คนมีสีคนในเครื่องแบบคนเป็นกิจการของตัวเองได้หมดนะคะพวกนี้นะเป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ และคนอายุน้อยได้ด้วยนะคะแต่ความสัมพันธ์หมอเห็นมันไม่ชัดเจนอะมันเป็น The Moon หรือคุณก็ได้ที่สับสนนะคะในความสัมพันธ์ บางคนอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้ก็เหมือนใจห่างนะคะระวังอารมณ์เหวี่ยงวีนของเราไว้ด้วยนะคะบางคนห่างกันไปแต่หมอไม่ได้เห็นไพ่จบนะบางคนแค่ห่างกันออกมานิ่งเฉยเพราะว่าบางคนทำงานโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือไกลกันหรือเพราะเราไม่เข้าใจกันนี่แหละค่ะถ้าบางอย่างหมอบอกว่าคนเก่าไม่ได้แปลว่าคนที่เพิ่งจบกันไปนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยคนที่เคยคบกันมานานห่างกันไปมีโอกาสได้เวียนกลับมาคุยกันใหม่หรือเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือมีบางคนนะคะที่เคยมาดูดวงกับหมออย่างเงี้ย นะคะเขาถามถึงคนที่เขาเพิ่งเลิกกันไปแต่หมอว่าเขาบอกเขามีคนใหม่แล้วไม่น่าจะกลับมาหมอเห็นคนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมแล้วน้องจู่ๆก็มาดูดวงกับหมออีกน้องเขาบอกว่า Puppy Love ที่เคยรู้จักกันตั้งแต่มัธยมนะคะ นะคะที่เคยคุ้นเคยกันมาอย่างที่หมอบอกเขาก็คิดไม่ถึงจู่ๆก็ได้มาคบกันแล้วพูดถึงเรื่องสร้างครอบครัวเรื่องอะไรอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ได้หมดนะคะมันไม่ได้ฟิกว่าเป็นคนเก่าของคุณที่เพิ่งจบกันไปนะคะคุณอาจจะห่างเหินกับคนบางคนได้ความที่ไม่ชัดเจน อาจจะกลับเข้ามาคุยกันได้อีกหรือเพื่อนเก่าสมัยประถมได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวหมอดูให้ดีกว่าว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวธาตุลม นะคะ ไปดูว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะThe Death คุณอาจจะคุยกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกความสัมพันธ์นี้บางคนจบกันไปนะคะหรือห่างกันออกมานะคะ 10ไม้เท้านะคะบางคนทำงานด้วยกันบางคนพันธนาการผูกพันกันนานนะคะรู้จักกันนานคบกันนาน King Queen ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มันเหมือนไพ่ของคุณเลย King กับ Queen ถือถ้วย มันเหมือนคุณกับเขามันมีพลังงานที่พันธนาการรู้สึกผูกพันทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ คนโสดนะคะหมอเห็นคุณจะได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงาน เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายได้หมดนะคะ คนที่คุณคุ้นเคยก็ได้ บางคน รู้จักคนอายุน้อยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่อายุต่างกัน นะคะ ห้าไม้เท้า คุณสองคนมันมีความ ขัดแย้งกันในเรื่องทัศนคติหรืออะไรบางอย่าง หรือฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้คุณมีปัญหากันด้วย หรือพวกคุณนี่แหละค่ะ มันคุยกันแล้วไม่ลงตัวในช่วงเวลาหนึ่งๆนะคะ ทัศนคติหรือบางอย่างมันไม่ลงตัว The Lover นะคะ The Lover มันเป็นรักที่ต้องเลือกใช่ไหมคะธาตุลมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวเมถุนลัคนาเมถุน ความรักนี้คุณตกในสถานการณ์ที่รักเรานะคะ 2-3 คนไม่ใช่มีคุณคนเดียวก็ได้นะคะ ที่ผ่านมา The Temperance คุณอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู ความรักนี้นะคะ มันอาจจะอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่าใจที่มันเริ่มห่างกันออกมา หรือบางอย่างที่พวกคุณนะคะ ต้องปรับจูนเข้าหากันเยอะ เพราะมีบางอย่างที่มันไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ พวกนี้อาจจะเป็นอายุที่ต่างกันนะคะ หรือภาษาที่ต่างกัน หรือต่างจังหวัด หรือแดนไกลก็ได้ทำให้มันรู้สึกห่างกัน ความคิดความอ่านมันเลยเข้าใจกันยากในช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเป็น4ดาบนะคะ มีการพักเบรกพักใจ มีคนที่นิ่งที่เงียบนะคะ ไม่คุยกัน ไม่เคลียร์กันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมบอกว่าทำมาหมดแล้ว ช่วงนี้คุณรู้สึกนิ่ง คุณรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า มันไม่ชัดเจน คุณนิ่งดูฝั่งเขานะคะ ก็จะนิ่งจะเงียบนะคะ มันมีแต่การรอคอยที่จะรออีกคนง้อ รออีกคนทักไป รอคน take action ก็ได้นะคะ สองไม้เท้ามันตรง กับความคิดความอ่านของเขาเลย ฝั่งคุณกับฝั่งเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยมันยังขึ้นมาอยู่เลยนะคะ หรือนะคะ เจ็ดถ้วยคุณตกในสถานการณ์ที่เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้ คุณเลยที่จะนิ่งเพราะสับสน เพราะรู้สึก มันไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ ยิ่งคุยกันมันยิ่งรู้สึกง้องแงงนะคะ 9เหรียญนะคะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องที่จะรักตัวเอง เริ่มใส่ใจตัวเองมากขึ้น เพราะ นะคะ ที่จริงคุณกับเขามันเหมือนคนที่รู้สึกมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันตัดไม่ขาดนะคะ คุณเห็น5ถ้วยไหมคะ มันมีอะไรที่คล้ายกันนะคะ มันมีอะไรที่ เหมือนกัน แต่ถ้าคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะตกในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาเป็นตัวเลือกของใครนะคะ มีเยอะแต่คุณจะเลือกได้ในอนาคตนะคะ แต่ความรักนี้ถ้าเป็น9เหรียญ2ไม้เท้า คุณอาจจะเจอกันที่โลกออนไลน์นะคะ สายงานนะคะ ทางเพื่อนก็ได้ แต่ความรักมันจะค่อยๆค่อยเป็น ค่อยๆไป ค่อยพัฒนานะคะ คนเราหมอว่ารักกันได้ด้วยความต่างนะคะ แต่ว่า มันก็ต้องปรับจูนเข้าหากัน อันนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถ้ามีตัวเลือกเยอะนะคะ หนึ่งในนั้นคุณจะเป็นช้อยที่ดีหรือเขาเป็นช้อยที่ดีของเราก็ได้นะคะ แต่แน่นอนล่ะ มันก็ไม่อยากเป็นใครเป็นช้อยของใครละค่ะ แต่ว่าหมออยากแนะนำว่ามันมีพลังงานที่คุณสองคนมีอะไรที่คล้ายกัน ถึงมีตัวเลือกเยอะ แต่ในอนาคตนะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะเลือกได้ มันจะค่อยๆปรับจูนเข้าหากันนะคะ ดูนิดนึงเขาอาจจะงานเยอะหรือคุณงานเยอะนะคะ แต่หมออยากบอกว่า ไม่ว่าจะงานเยอะถ้าเรานะคะ เข้าไปในความสัมพันธ์นี้แล้วหมออยากให้ balance ทั้งความรักทั้งงานไปด้วยกัน ไม่มีใครอยากรอใครนะคะ เก้อนะคะ ถูกไหมนะคะ อยากได้รับการเอาใจใส่ อยากได้รับการดูแล บางคนน้อยใจถอดใจในความรักความสัมพันธ์ บางคนอยู่ไกลกันก็มีรอที่จะ take action หมอว่าเราลองคุยกับเขาดีๆนะคะ คุยกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่งมันก็ไม่ได้เคลียร์กันเนาะนะคะ เพราะว่าบางคนไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน แต่ถ้าความสัมพันธ์มันจะช้ามาก มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้าคนใดตกทางสถานการณ์ที่เป็นแฟนกันแล้วหมอว่า มันจะง้องแง้งนะคะ ขัดแย้งกันนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์ หมอเห็นไพ่ของคุณ บางคนยังไปต่อได้นะคะ แต่ว่ามันต้องปรับจูนเข้าหากันนิดนึงนะคะ มันจะมีความเข้าใจกันนะคะ คือความรักคือความเข้าใจนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน แต่ถ้าคุณรอใครจบกันไปแล้วห่างกันไปแล้วนะคะ หมอพูดนิดนึงว่า5ถ้วยอย่ารอเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆ กับคนที่คุณอาจจะ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนแดนไกล แต่ความสัมพันธ์นะมันค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษานะคะ มันไม่ไวนะ เพราะเขาอาจจะงานเยอะ เราอาจจะมีกำแพงต่อกัน หรือช่วงโควิดที่ไปมาหาสู่กันไม่ได้ก็ได้นะคะ แต่ไพ่ในอนาคตเป็น Chariot หมอว่าอาจจะได้มีการเดินทางได้เจอกันนะคะ ในอันนี้นะคะ หมอเห็นอย่างนั้นเนาะนะคะ แต่นี่เป็นคลิปรวมนะคะ หมอขอดูนิดนึงว่าเขาคิดยังไงกับธาตุลมบ้างนะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยเป็นแฟนกันแล้ว หรือ คนที่คุณคุยนะคะ ไม่ชัดเจนได้หมดนะคะ แต่หมอจะอ่านให้เป็นช็อตๆนะคะ ขอดูเขาคิดยังไงกับคนธาตุลม คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็ได้นะคะ The Emperor นะคะ ชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ง้อไม่เก่ง อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ หรือเขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ง้อ หรือเป็นคนที่มีอีโก้มีทิฐิก็ได้ชอบสั่งชอบสอน The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยควีนถือดาบอันเดียวกันเลยค่ะ ตกตำแหน่งปัญหาด้วย เขาคิดว่าอารมณ์คุณตอนนี้ไม่นิ่ง อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีน เอาแต่ใจหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ ไปเช็คดีๆนะคะ หรือเรามีทิฐิมีอีโก้มากหรือเปล่านะคะ เขาเป็นยังไง ถามว่าเขาก็ยังรักคุณนะ เขาก็ยังอยากถือคุณไว้นะคะ 2ไม้เท้าเขารอนะคะ รอติดต่อ รอสื่อสาร รอให้คุณอารมณ์ดีหรือเปล่า <laughs> 1ถ้วยนะคะ มีคนไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆหรือเปล่า หรือความรักนี้นะคะ มันมากกว่า2คนขึ้นไปไหม หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ 9เหรียญตอนนี้นะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือห่างกันนิดนึง เพื่อให้อารมณ์มันดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าไพ่2ดาบมันยังขึ้นมาอีกนะคะ คือช่วงนี้มันมีการไม่สื่อสารกันหรือนิ่งหรือเงียบ เพราะว่าไปปรับจูนอารมณ์หรือเปล่า ต่างคนให้อารมณ์เย็นลงไหม สเตนเขาชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เขาก็ยังวนเวียนในชีวิตคุณนี่แหละ บางคน6ไม้เท้าเขาก็ยังอยากที่จะคบกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้อารมณ์มันไม่ดีหรือเปล่า อารมณ์เหวี่ยงเวียงวินวินคุยกันแล้วไม่ได้เรื่องหรือเปล่านะ6ถ้วยเขาก็ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆ ยังอยากที่จะย้อนกลับมาคุยกับคุณเพียงแต่7เหรียญเขารอนะคะ รอโอกาสรอจังหวะรอให้อารมณ์ดีลง รออะไรหลายๆอย่างที่จะคุยจะเคลียร์กับคุณนะคะ10ไม้เท้าบางคนงานเยอะงานมาก วุ่นวายทั้งวันหรือเปล่า อันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะ ตรงกับใครบ้างหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะ Justice นะคะ ชาวตุลลัคนาตุล มันความรักมันต้อง balance มันต้องได้ชั่งนะคะ มันต้องได้ รับความเติมเต็มหรือเปล่า เขาก็อยาก balance การเงินกับการงานไปด้วยคุณ เขาก็อยากให้คุณมีเหตุมีผลหรือเปล่านะคะ ความรักนี้นะคะ มันมีการตัดสินใจอะไรหรือเปล่านะคะ ในความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะต้องได้เลือกอะไรบางอย่างหรือเปล่า 7ไม้เท้านะคะ มันมีกำแพงมีการบล็อกกันไป หรือไม่ก็ปิดกั้นมันเป็นช่วงโควิด หรือเรานี่แหละกำแพงหนาช่วงนี้คุยกันยากลำบากคุยแล้วเข้าไม่ถึงหรือเปล่านะคะ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นคิงถือดาบ ช่วงนี้นะคะ เขาอยากจะตัดปัญหาออกไป บางครั้งบางคนอารมณ์คุยกันแล้วง้องแง้งนะคะ พูดคุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า หรือเหนื่อยแล้วคบกันแล้วอารมณ์ไม่ดีทำแต่งาน นะคะ อยากได้ความยุติธรรม อยากได้ balance ไปทั้งคู่เนาะนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ แต่หมอไม่ได้เห็นว่าเขาอยากจบอยากเลิกกับคุณนะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะมีช่วงที่อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆ หรือคุณก็ได้ที่อยากนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ได้อยากสุงสิงกับใครหรือเปล่าธาตุลม เขาคิดว่าคุณอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆ เขาง้อคุณ เขาคิดว่าคุณเข้าไม่ถึงหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ มีอีโก้กำแพงหนาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุลมนะคะ ครึ่งนะคะ ครึ่งปักหลังนี้ของเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ธาตุลมจะเป็นยังไงบ้าง 6 ไม้เท้านะคะ 6 ไม้เท้าเป็นไพ่ Victory ไพ่แห่งความสำเร็จ 10 เหรียญ บางคนสร้างอนาคตโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานสร้างฐานะทำมาหากินหรือเปล่าค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ 3 ไม้เท้านะคะ มีคนเริ่มไปสนใจเรื่องเงินเรื่องงานหรือเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ทำไมมันไม่พัฒนา ทำไมมันไม่ก้าวหน้าหรือเราไม่ค่อยสนใจกันหรือเปล่านะคะ 8 ไม้เท้านะคะ จะมีการพูดคุยกันนะคะ 2 ไม้เท้า 2 ถ้วยนะคะ หมอเห็นไพ่ยังการมันมีไพ่ของการคืนดีอยู่นะคะ เช่น ถ้าเป็นคนรักกันนะคะ คนรักกันเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานแล้วไม่แต่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษมีอารมณ์ไม่ดี แต่ถ้าคุยกันเคลียร์กันดีๆ ความสัมพันธ์คุณยังไปต่อได้ยังเข้าใจกันอยู่นะคะ ที่หมอเห็น แต่ว่าให้ balance เรื่องเงินเรื่องงานให้ไปควบคู่กันนะคะ เพราะว่าบางครั้งความรักคนรักเราอาจจะน้อยใจถอดใจก็ได้ถ้าเป็นบางขั้น แต่ถ้าเป็นบางท่านที่จบไปแล้วหมออยากบอกว่าอย่านึกถึงแต่อดีตที่เก่าๆเลยนะคะ เริ่มต้นใหม่กับเงินกับงานของคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเปิดใจนิดนึง คุณมีคนเข้าหา1เหรียญ1ถ้วย มีคนเข้าหาอาจจะเจอทางสายเพื่อนสายโลกออนไลน์ในที่ทำงานได้หมดนะคะ คนที่รู้สึกดีต่อกัน คุณไม่ได้รู้สึกไปเองฝ่ายเดียวหรอกนะคะ นะ1เหรียญ แต่ถ้าความสัมพันธ์ใดที่ไม่ชัดเจนหมอว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณอาจจะตกในสถานการณ์ที่เขามีตัวเลือกเยอะ หรือคุณก็ได้ที่ตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะอยากสร้างอนาคต สร้างความมั่นคงไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน มีความเติมเต็มในด้านเงินทองก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ แต่เขาอาจจะมีเวลาให้กันน้อย คุณอาจจะ ก็ได้ที่มีเวลาให้กันและกันน้อย แต่ว่าหมอว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันก็ไม่ได้จบ มันก็ยังวนเวียนอยู่ด้วยกัน คุณอาจจะมีทั้งคนใหม่กับคนเก่านะคะ ธาตุลมที่หมอเห็นเนาะนะคะ 5ถ้วยแน่นอนล่ะค่ะ มันเหมือนไพ่ใบนี้เลย คือคุณนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆอะไรอาวรณ์นะคะ หรือบางคนเหนื่อยใจถอดใจนะคะ หมอว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาลองเปิดใจดูนะคะ คนเก่าก็อาจจะ คนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณคบตอนนี้อาจจะไม่ชัดเจน เพราะเขาก็ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน หรือเขาก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะเหนื่อยและถอดใจแล้วนะคะ หมอบอกว่า 9 เหรียญค่ะ คุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ความรัก ถ้ามันไม่ชัดเจนก็ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก่อน ใครมาก็คุย ใครทักก็คุยอะไรประมาณนั้น อย่าไปโฟกัสมากมาย ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าเป็นบางคนมาว่า ความสัมพันธ์คุณที่มันเหนื่อยนะคะ มันก็ยังคืนดีได้นะคะ เพราะว่ามันยังไปต่อได้นะคะ คุณอาจจะให้ความสำคัญกันและกันให้มากขึ้นนะคะ โฟกัสทั้งงานและเงินโฟกัสกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ แต่ถ้าบางคนบอกไม่สนใจแล้วไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน การเงินคุณก็จะดีด้วย คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะจะได้เปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะ มันอาจจะติดขัดนิดนึง แต่แล้วมันอาจจะได้เปลี่ยนแต่รอไปนิดนึงนะคะ เหนื่อยนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดคนทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรสักอย่างหมอว่ามันจะไปได้ดีอยู่ช่วงนี้ เงินจะเข้านะคะ การเงินจะดีด้วยนะคะ แต่9เหรียญหมอบอกเลยว่า บางช่วงบางเวลาเงินจะเยอะ แต่ช่วงเวลาเงินแผ่วมันก็จะแผ่วนะคะ โอเค งั้นหมอแนะนำไพ่นะคะ ให้ธาตุลมนิดนึงเนาะนะคะ ธาตุลมไพ่แนะนำสุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่จะแนะนำธาตุลมยังไงในความรักความสัมพันธ์นะคะ สองคนรักเก่า หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณยังมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะ สเตนนะคะ 8ไม้เท้านะคะ จัสติก The Star คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ช่วงนี้ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานพิเศษ หมอว่าคุณจะได้เคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ Justice คือการ balance ทั้งการเงินการงานและความรัก ถ้าเรามีแล้วเราต้อง balance ไปพร้อมๆกันนะคะ ความรักคุณยังไปต่อได้สำหรับบางคนยังวนยังเวียนอยู่ได้เหมือนความรักมันเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ กลับไปกลับมายังวนเวียนยังไม่ได้ขาดกันสำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนหมอว่าเปิดใจนิดนึงคุณจะมีคนเข้าหานะคะ พวกนี้นะคะเข้าหานะคะ ความรักนะคะ มันยังไปต่อได้ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แค่เปิดใจนิดนึงนะคะ คุณอยากได้ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมในความรักนะคะ balance ไปควบคู่กัน คุยกันมีเหตุมีผลนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะธาตุลมนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ ในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้น ID ให้ละค่ะ ค่าครูก็ใต้วิดีโอคลิปนะคะ หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ